สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi วันนี้ผมมาพักที่โรงแรมโนโวเทล ศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ที่ห้องเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันครับ โอ้เข้าอ่ามาถึงก่อนแล้วครับ นี่ครับ เข้ามาถึงก่อนแล้ว ครับห้อง โอ้ ครับนี่เป็นห้องสอง อ่าเตียงนอนคู่ครับ บรรยากาศดีครับห้องดี สวยครับ
จะนอนตรงนี้
โอ้นี่เป็นทีวีครับห้อง
ตู้เย็นอยู่ไหนนะ
ตู้เย็น
ตรงไหน เดี๋ยว
ครับ บรรยากาศดีครับ โอ้โห ข้างนอกมองเห็นวิวทิวทัศน์ครับโอ้โหสวยงามมากครับ ชายทะเลศรีราชา ตรงนั้นเป็นเกาะครับ เกาะสีชังหรือเปล่าไม่แน่ใจครับใช่เกาะครับ
นั่นก็
เป็นเกาะ
เก้าอี้เอ็กซ์
โอ้
เก้าอี้ที่ต้องสั่งมัน เออใช่
สวยงามมาก น่ามาพักครับ ตรงนี้ บรรยากาศดีครับโอ้โห โอ้นนท้องฟ้ามองเห็นสวย
ห้องน้ำ ห้องน้ำใครฉี่ไว้แล้วไม่ล้าง
ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ